สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้ครูจะพาพวกเราไปฝึกแต่งประโยคด้วยคำว่า พวกเขาควรทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ ก็คือ they should ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งรูปปกติ อย่าลืมนะครับ กริยาช่วยตัวหลักซึ่งได้แก่ will would can could shall should may might do does did และก็ must เนี่ย ต้องตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งรูปปกติเท่านั้น ห้ามเติม s es ed ing ต่อท้ายเด็ดขาด ส่วนกริยาช่วยหลักอีก สอง ตัวได้แก่ verb to be is am are was were ให้ตามด้วย verb เติม ing และ verb ช่องที่ สาม เท่านั้น ส่วน verb to have นั้น have has had ตามด้วย verb ช่องที่ สาม เท่านั้นจำง่ายๆนะครับ ทีนี้สำหรับเรื่องของคำศัพท์ ครูจะพาพวกเราไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของสื่อออนไลน์ต่างๆ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่เข้ามามีส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของพวกเรา หลักการง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ดูตัวอย่างประโยค They should use Facebook พวกเขาควรใช้ Facebook เราเรียงคำจากหน้าไปหลังเพื่อแต่งเป็นประโยคได้เลยนะครับ They should use the old account พวกเขาควรใช้บัญชีอันเก่า เฉพาะจุดของคำว่าบัญชีอันเก่าก็คือการขยายนามเนี่ยที่เรียงจากหลังมาหน้าจุดแรกนะครับ ทีนี้จุดที่สองก็คือเรื่องของการถาม ครูเน้นย้ำว่าถามสั้นและยาว ถามสั้นก็คือไหม ถามยาวก็คือ ดับเบิลยู เอช และ how เนี่ยเราเอามาเรียงด้านหน้าประโยคทันทีนะครับ จะเป็นสิ่งที่สลับกันกับกระบวนการคิดในภาษาไทยเรา Do they use Twitter? พวกเขาพวกเขาใช้ Twitter ไหม พวกเขาใช้ Twitter หรือเปล่า พวกเขาใช้ Twitter ป่ะ อย่างเงี้ย แล้วแต่เราจะแปลให้มีความสละสลวยตามบริบทการพูดของเรานะครับ แต่เราเอา do does did มาใช้ในประโยคนี้ เพราะว่าเราสร้างประโยคคำถามสั้นว่าไหมนั่นเอง แล้วด้านในประโยคบอกเล่าของเราเนี่ย เราจะสังเกตว่าเขาไม่มีกริยาช่วยอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเอา do does did ตัวใดตัวหนึ่งที่สอดคล้องกับประธาน แล้วก็เวลามาใช้ do นะครับ ใช้กับประธานก็คือ they สำหรับเวลาในปัจจุบันคำพูดแบบง่ายๆนะครับ simple simple ที่เราเรียนในบทที่ผ่านมา Why do they use Twitter? ทำไมพวกเขาถึงใช้ Twitter เราก็เติมลงไปนะครับ why ลงไปหน้า do คือหน้ากริยาช่วยนั่นเอง ง่ายๆนะครับ บทนี้ครูจะมีเกร็ดคำศัพท์ให้พวกเราจำทางด้านหลังด้วย ตอนนี้ไปฝึกพร้อมกันกับครูเลยครับ พวกเขาควรกดปุ่มชอบ They should click a like button.
พวกเขาควรค้นใน Google They should search on Google. พวกเขาควรโฆษณาบน YouTube They should advertise on YouTube. พวกเขาควรเช็ค Facebook ให้บ่อยขึ้น They should check Facebook more often. พวกเขาควรใช้เครื่องมือสืบค้น They should use a search engine. พวกเขาควรใช้ Skype บนมือถือ They should use Skype on mobile phone. พวกเขาควรดูข่าวจากเว็บไซต์ They should watch the news from website. พวกเขาน่ะควรดูหนังบน YouTube They should watch movie on YouTube. พวกเขาควรท่องอินเทอร์เน็ตให้น้อยลง They should surf internet lesser. พวกเขาควรทำงานจากที่บ้าน They should work from home. พวกเขาควรทำเงินจาก TikTok They should make money from TikTok. พวกเขาควรทำตามเทรนด์ They should follow the trend. พวกเขาควรปรากฏบนหน้าแรก They should appear on the first page. พวกเขาควรปิดบัญชี They should close the account.
พวกเขาควรเป็นสมาชิกช่องดีๆนะ They should subscribe to a good channel. พวกเขาควรพบแฟนคลับในชีวิตจริง They should meet fans in real life. พวกเขาควรพิมพ์คำสำคัญ They should type keywords. พวกเขาควรเพลิดเพลินกับ TikTok They should enjoy TikTok. พวกเขาควรเพิ่มการมองเห็น They should boost the views. พวกเขาควรเพิ่มการมีส่วนร่วม They should increase engagement. พวกเขาควรเพิ่มลงในลิสต์รายชื่อ They should add to a contact list.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
พวกเขาควรมองหากลุ่มเป้าหมายนะ
Goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence
They should look for a target group.
the money goes. Pop goes the weasel.
พวกเขาไม่ควรคลิกลิงก์ They should not click the link. พวกเขาไม่ควรติด Facebook
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
They should not be addicted to Facebook.
Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money
พวกเขาควรลงทะเบียนเข้าใช้อีเมล They should sign in the email. พวกเขาควรลงทะเบียนบัญชีใหม่ They should register a new account. พวกเขาควรเล่น TikTok They should play TikTok.
พวกเขาควรส่งเสริมประสบการณ์บนเว็บไซต์ They should enhance experience on the website. พวกเขาควรสร้างประวัติย่ออันใหม่ They should create a new profile. พวกเขาควรใส่แฮชแท็ก They should put hashtag. คำศัพท์สำคัญนะครับ คำแรกที่ครูอยากให้พวกเราได้เห็นก็คือคำว่าติด อย่างเช่นการติดสุรา การติดยาเสพติด การติดความรัก การติดเพื่อน อย่างนั้นอย่างนี้ นักเรียนครับ คำนี้เนี่ย หากใครเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษเติบโตขึ้นไปเราจะเจอว่า เอ๊ะ ทำไมหลายๆครั้งเนี่ย เราจะเจอในรูปของ verb to be บวก verb ช่องที่สาม ก็คือ passive voice เป็นส่วนใหญ่นะครับ นักเรียนเคยเอาเรื่องนี้มาถามครู ครูก็เลยกลับไปถามนักเรียนย้อนคืนไปว่า ก็ลองสังเกตวิธีการใช้ดูสิ แล้วก็ความหมายจริงๆของเขาเนี่ย เขาบอกอยู่ในตัวของคำศัพท์เอง นั่นคือว่าส่วนใหญ่แล้วคำว่าติดเนี่ย ปกติเราจะไม่ได้ไปติดเอง สิ่งสิ่งนั้นเนี่ย เขาจะมีฤทธิ์ หรือเขาจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เราติด อย่างเช่น ติดยา คือยาเนี่ยมันจะมีสารเสพติดข้างใน ติด Facebook เล่น Facebook แล้วชอบจังเลย แสดงว่า Facebook ก็ต้องมีสิ่งดีๆที่ทำให้เราเพลิดเพลินเราถึงติด ใช่ไหมครับ มันมีหลายเรื่องข้างใน ติดเหล้า อ่า แอลกอฮอล์เป็นยาเสพติดทำให้เราติดได้ ฉันติดคุณ อย่างเพลงของทาทายังบอกว่า I'm addicted to you นะเพลงในนั้น สมัยก่อนเพลงของคุณทาทายังเป็นนักร้องรุ่นพวกครูเนี่ยเขาจะดังมาก แสดงว่า เอ๊ะ คุณก็ต้องมีเสน่ห์ ถึงมาทำให้ฉันติดได้นะครับ สรุปว่าคำว่า addict นะครับ มักจะใช้ในรูปของ verb to be verb ช่องที่สาม คือ passive voice ความหมายห้วนๆก็คือถูก โดน หรือได้รับการ เพราะโดยปกติแล้ว สิ่งอื่นทำให้เราติด การติดนั้นไม่ได้เกิดจากตัวเราเองนะครับ แต่เป็นสิ่งนั้นๆเนี่ยมามีมาส่งผลให้พวกเราติด อย่างเช่น เขาติดยา He is addicted to drugs เห็นไหมครับ มันมีฤทธิ์มาทำให้พวกเราติด คุณติด Facebook แล้วล่ะ เราพูดกับเพื่อน You are addicted to Facebook already หรือ you are addicted to Facebook now ไปเจอคำว่า already มันไม่ได้ใช้เฉพาะประโยคที่ผ่านมาแล้วนะครับ มันก็ใช้เป็นคำศัพท์คำหนึ่งที่อยู่ในคำพูดของเรานี่แหละนะครับ เขาติดเหล้า He is addicted to alcohol เขาติดเหล้าเพราะว่าเหล้ามาทำให้ติด ฉันติดคุณ I am addicted to you. Don't you know you are toxic เห็นไหมครับ เพลงของทาทายังถ้าใครเป็นคนรุ่นครูก็จะรู้จักเพลงนี้ ฉันติดคุณเข้าแล้วแหละเงี้ยครับอ่ะอีกอันนึงเป็นเกร็ดของคำศัพท์จะเจอในบทต่อไปนะครับคำว่ารถเราใช้คำว่า car รถเข็นในห้าง เราเติมตัว T เข้าไปนะครับ ที่เราเห็นรถเข็นเนี่ย เราใช้คำว่า cart คือเติมตัว T เข้าไป หรือเราใช้คำว่า trolley ก็ได้ พวกรถเข็น พวกรถลากอะไรพวกนั้นนะครับ cart หรือ trolley เจอกันใน อี พี ถัดไปแล้วเราจะมาฝึกพูดด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ บ๊ายบาย